โดนโกงอีกแล้วจะซื้อหรือขายรหัส ROV โดนโกงทุกทีปัญหานี้จะหมดไปนี่เลยเพจแอดมินต้น TP7 เพจแท้มีผู้ติดตาม 100,000 ขึ้นไป เพจขายรหัส ROV ที่กำลังมาแรงมี ID rank คอน skin rare เพียบราคาเริ่มต้น 50 บาท ID สะอาดมีประกันหลังการขายใครที่สนใจเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปนะครับผม สวัสดีท่านผู้ชมทุกคนทุกท่านนะครับผมในวันนี้ก็อยู่กับผม SeeKerTV อีกแล้วนะสำหรับวันนี้นะครับผมนะก็อยู่เกม ROV นั่นเองนะครับผมนะวันนี้ผมจะมาสอนนะครับผมนะลงเสียงพระอิศวรหรือว่าวิธีทำเสียงพระอิศวรนั่นเองนะของพระสุโรนะครับผมนะฮะก็โอเคเลยนะครับผมนะก่อนที่ผมจะไปสอนนะผมจะรีวิวก่อนกันละกันนะฮะว่ามันเป็นยังไงนะครับผมนะฮะก็เฮ้ยผมอยากรู้ว่ามันมีเสียงแบบเอาสอนพระเจ้าไปแดกก็บอกว่า ไม่น่ามีเลยผมว่าเดี๋ยวลองฆ่าก่อน
โอ้ไม่ อุบัติเหตุ
<laughs> โอ้ไม่อุบัติเหตุนะครับผมนะซึ่งมีเสียงแพ้มีเสียงแบบตีป้อมอะไรพวกนี้ด้วยนะน่าจะนะเดี๋ยวต้องลองดูนะครับผมนะมันไม่มีเสียงอสรพระเจ้าเหรอค่าของยอนคือมันจะต้องแบบทำเป็นเฉพาะตัวของยอนเลยนะถ้าแบบว่าจะเอาเสียงอสรพระเจ้าไปแดกอ่ะแต่นี่มันเป็นแบบเสียงทั้งหมดของเกมนะครับผมนะมันเป็นเสียงของในแมปมันพวกนี้ดีกว่ามันไม่ใช่เสียงของตัวละครยอนนะครับผมนะมันก็ไม่มีเสียงอสรพระเจ้าไปแดกนะครับผมนะ
ใครคือสุดยอดพระเจ้า
ใครคือสุดยอดพระเจ้านะครับผมนะคือถ้าจะเอาแบบ เสียงเอาสอนพระเจ้าไปแดกคือเราต้องเปลี่ยนเสียงฟิลดูทันนะครับผมนะมันเป็นเสียงของตัวละครอ่ะมันน่าจะยากไปหน่อย ไหนปะมันต้องเปลี่ยนเสียงเนี่ยแต่ไม่เป็นไร มีอะไรบ้าง ออกของดีกว่า
ใครทำดีก็ขึ้นสวรรค์ไม่เห็นจะยากเลย
<laughs> ประมาณนี้ จริงๆมันมีอีกหลายอย่างนะครับผมนะเสียงตายก็มีนะครับผมนะเดี๋ยวผมลองตีป้อมก่อน
เขาเรียกเมตตาระยะยาว
<laughs> เขาเรียกเมตตาระยะยาว เสียงป้อมแตก
เอาละตีบ้านให้แตกไปเลย
ประมาณนี้นะครับผมนะฮะเห็นปะ เสียงไม่กล้าคิวมันเป็นยังไงนะ
รีบไปล้างตีนไปผู้จิตใจไม่สร้างสรรค์
<laughs>
ว้าวเป็นคนเมตตานี่มันเหนื่อยจังเลย สวรรค์ข้ากฎของข้าไม่พอใจก็ไปแอสการ์ดแล้วกัน ระเบิดเลยเป็นโจรสำหรับทุกคน บูชากู้พระอิศวร
นี่ครับผมนะก็เสียง เมกาคิวก็จะเป็นประมาณนี้นะครับเดี๋ยวสำหรับใครที่ไม่ทันก็ย้อนกลับไปดูเองนะครับผมนะ
บูชากู้พระอิศวร
โอเคเดี๋ยวผมจะแบบพยายามรีบรีวิวหน่อยนะเพราะว่ามันมีเสียงเยอะเหมือนกันเดี๋ยวผมจะไปสอนลงละ คือมันน่าจะมีเสียงตอนตายด้วยนะเสียงตอนแพ้เสียงตอนชนะด้วยนะครับผมเนาะ
ไอ้โง่
ไอ้โง่ เสียงตายมีหลายแบบด้วยนะผมบอกไว้เลย มัน reset ป้อมไงนะอ๋อนี่ไง อ้าวไม่อยู่กลัวมาตายอ่ะ
แย่จังเลย
เฮ้ยแย่จังเลย
อย่าไปสนใจเลยวันนี้เรามาเล่นเกมจะไปเครียดทำไมถูกไหมล่ะ
<laughs> นี่ครับผมประมาณนี้ น่าจะหมดแล้วป่ะเสียงตายอ่ะ
ไอ้สว่าไอ้ขยะถุงปุ๋ย
โอ้ยยังมีอีก
ไอ้โง่
น่าจะหมดแล้วน่าจะหมดแค่นี้แล้วครับผมนะ เสียง
มันก็แค่การเสียสละที่จำเป็นนั่นแหละ อ้าวแม่เจ้าแกอีกแล้วเหรอ
เอ้ยนี่มีอีกมีอีกคือมันมีหลายเสียงมากนะครับเดี๋ยวก็ลองไปเล่นดูกันแล้วกันนะครับนะเดี๋ยวผมจะสอนทำละก็มีเสียงแพ้ด้วยปะอันนี้ผมชนะ
มันจบเกมแล้วไอ้เพื่อนยาก
<laughs> ก็ประมาณนี้นะเสียงตอนชนะนะมีเสียงตอนแพ้ด้วยนะครับผมนะเดี๋ยวผมจะให้ฟัง โอเคนะครับผมนะเดี๋ยวผมจะให้ฟังเสียงตอนแพ้นะครับผมนะก็จะมีแค่รอบเดียวนะ
และเราก็ขอต้อนรับทุกคนกลับเข้าสู่การประลอง ROV ประจำวันนี้
เฮ้ยมีเสียงตอนเปิดเกมด้วยเหรอ โอ้โห เท่เท่วะเท่เท่ มีเสียงตอนเปิดเกมด้วยนะครับผมนะโอเคเดี๋ยวผมจะกดลองมียอมดู
แค่ข้ายังไม่เอาจริงเฉยๆตาหน้าข้าชนะแน่นอน
<laughs> เป็นประมาณนี้นะครับผมนะโอเคเดี๋ยวก็ไปดูวิธีการลงกันเลยดีกว่านะวิธีทำมันทำยังไงนะครับผมนะก็ผมขอเตือนไว้ก่อนเลยนะวิธีทำนะครับผมนะมีสิทธิ์โดนแบนนะครับผมนะบอกไว้ก่อนนะเพราะว่ามันผิดกฎของเกมนะครับผมนะก็ใครที่อยากจะลองทำก็ไปลองทำ ID ลองหรือไปทำอะไรขำๆก็ได้นะ ก็ มีความเสี่ยงแค่นี้แล้วกันนะมีสิทธิ์โดนแบนนะครับผมนะโอเคเดี๋ยวไปดูกันดีกว่านะฮะสำหรับใครที่แบบว่าอยากจะทำนะครับผมเนาะ โอเคนะครับผมนะอันดับแรกนะครับผมนะคุณท่านผู้ชมต้องมีแอปตัวนี้นะหรือไม่จำเป็นก็ต้องเป็นเขาเรียกว่านะ ES File Explorer ก็ได้นะครับผมนะแต่ผมจะใช้แอปเขียวๆตัวนี้นะครับทำให้ หน้าจอกูไปเยอะจังวะเนี่ยโอเคมีแอปตัวนี้สามารถหาโหลดได้ตาม Play Store เลยนะก็เขียนชื่อไปเลยนะครับผมนะก็จะขึ้น นะหรือว่าจะเป็นไฟล์ของ ES File Explorer ก็ได้นะครับก็ใช้ได้เหมือนกันนะครับแต่ว่า ES File มันช้านะครับผมนะแต่ถ้าให้แนะนำผมแนะนำตัวนี้มากกว่านะมันไวนะครับผมนะเวลาแบบโยกย้ายไฟล์อะไรพวกนี้นะครับผมเนาะโอเคก็ เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ดาวน์โหลดไว้ใต้คลิปนะครับผมนะฮะ โอเคนะครับผมนะถ้าท่านผู้ชมโหลดมาแล้วนะครับผมนะก็กดเข้าแอปนี้ไปเลยนะครับผมนะแล้วก็ไปที่ ตรงดาวน์โหลดนะครับสำหรับใครที่แบบไม่ทันนะครับก็สามารถย้อนกลับไปดูได้นะเพราะว่าผมค่อนข้างที่จะสอนไวนิดนึงนะครับผมนะกดเข้ามานะก็ท่านผู้ชมจะเห็นเสียงพระอิศวรนะครับผมนี่เลยนะไฟล์ตัวนี้นะครับผมนะก็ให้ทำการกดเพียงครั้งเดียวนะครับผมนะก็จะขึ้นมานะครับก็กดตัวอันที่2นะครับผมนะ extract here นะครับผมนะก็กดไปนะฮะก็ท่านผู้ชมจะเห็นไฟล์มาแล้วนะ1อันนะครับตรงนี้เลยนะครับผมนะฮะเดี๋ยวผมจะลบอันอื่นที่มันไม่เกี่ยวข้องก่อนกันละกันนะจะได้ไม่งงเนาะ อันนี้เกมไททันนะผมไม่เกี่ยว นี่ก็เป็นพวกแอปดาวน์โหลดเกมต่างๆนานา โอเคนะครับนะท่านผู้ชมจะเห็นไฟล์ตัวนี้ออกมานะฮะเสียงพระสุโลเห็นปะ นะครับผมนะก็กดเข้าไปนะครับผมแล้วก็กด นี่ฮะท่านผู้ชมจะเห็นไฟล์นะครับผมเห็นไฟล์ตัวนี้ก็ทำการกดค้างได้เลยนะครับผมนะฮะก็กดคัด เนี่ยกดรูปตัวกรรไกรนะครับผมกดไปเลยนะครับผมเนาะนี่เลยแล้วก็ทำการกด ตัวจุดนะครับผมเห็นป่ะจุดไฟล์ข้างบนนะกดจุดกดอีกครั้งนะครับผมนะเพื่อกลับมาหน้าแรกนะครับแล้วก็ไปที่ตัว Android นะครับผมนะตรงนี้เลยนะครับกดเข้าไปนะแล้วก็ไปที่ Data นะครับผมนะอันแรกนะครับผมเนาะ โอเคแล้วหลังจากนั้นนะก็หาไฟล์เกม ROV นะครับผมนะก็คืออันนี้คือผมมีหลายเซิร์ฟนะครับผมนะนี่ท่านผู้ชมถ้าท่านผู้ชมมีหลายเซิร์ฟก็ต้องดูดีๆนะว่าท่านผู้ชมลงเซิร์ฟไหนนะก็ผมจะลงเซิร์ฟไทยนะจะเห็นคำว่า TH อยู่ตรงนี้นะครับผมเห็นป่ะตรงนี้ นี่เดี๋ยวว่าสำหรับใครที่แบบว่ามีแค่เกม ROV เซิร์ฟไทยเซิร์ฟเดียวเลยนะก็แค่หา ROV แค่นั้นเองนะนี่ตัวนี้เข้ามาต้องดูชื่อดีๆด้วยนะครับผมนะดูชื่อด้วยนะฮะสำหรับใครที่แบบมีหลายเซิร์ฟเข้ามาเสร็จแล้วนะครับผมนะก็ทำการกดไอ้ตัวเขียวๆข้างล่างนะครับผมนะล่างขวาได้เลยนะครับเห็นปะกดไปเลยนะมันก็จะขึ้นประมาณนี้นะฮะก็ทำการกดติ๊กถูกนะครับผมนะ accept to all file นะแล้วหลังจากนั้นก็กด replace ไปเลยนะก็คือตัวขวาสุดนะครับผมนะนี่ แค่นี้นะครับผมนะก็สามารถที่จะเล่นได้แล้วนะครับผมนะก็กดออกแอปไปเลยนะกดไปแล้วก็ไปเข้าเกม ROV เล่นได้เลยนะครับผมนะก็เป็นประมาณนี้นะเอาเป็นว่าสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอลาไปก่อนกันละกันนะครับผมนะเอาเป็นว่า ขอให้สนุกนะครับผมนะแต่ผมขอเตือนอีกครั้งว่ามันอาจจะโดนแบนนะมีสิทธิ์โดนแบนพูดอย่างนี้ดีกว่านะครับผมเนาะก็ระมัดระวังกันด้วยนะครับผมนะฮะโอเคก็บายผมเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับผมบาย